สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Sofia เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟียจะมาแนะนำนะคะตัวเองนะคะ ชื่อ Sofia มั่นคงนะคะ ชื่อจริงนะชื่อเล่นชื่อ Sofia นะคะ วันนี้นะคะเฟียอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเฟียนะคะจะพาลูกค้านะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศภายในบริษัทของเรานะคะ แล้วก็มุมต่างๆของบริษัทของเรานะคะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลย